จากที่พักเมื่อคืนนะครับ ที่เราพักกันสวยมากริมน้ำ วันนี้เราก็ออกเดินกันเป็นวันที่สี่นะครับ ก็ ทางก็ลาดลงมาเรื่อยๆลาดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ลมแรงมากวันนี้ทุ่งหญ้าตรงนี้ แทบจะปลิวเลยครับลมพัดปลิวเลย เดินลงไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นจุดพักอยู่ข้างหน้านะครับ ประมาณ จากนี้มันน่าจะประมาณสองกิโลครึ่ง เป็นจุด checkpoint ก่อนที่เราเดินต่อมาอีก วันนี้เราจะต้องทำระยะทางประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ เพื่อจะให้เราจบได้ภายใน ห้า วันพรุ่งนี้ ก็ พอได้ครับ เพราะว่าผ่านมา สองสาม วันเนี่ยคิดว่า ทีมเราเนี่ยเริ่มกำลังอยู่ตัวไอ้ที่เท้าที่เป็นแผลก็เป็นแผลไปหมดแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดินกันต่อไปครับวันนี้
เติร์ด
ครับ
แต่ว่าระหว่างที่เราเดินมาเนี่ยนะเราได้ยินเสียงตลอดเวลาแก๊กแก๊กก๊อกแก๊กก๊อก
ครับ ตะล็อกตอกแตก
พี่มานับว่าจริงๆแต่ละคนเนี่ยนะ
ครับ
มันไม่รู้กี่การกระแทกแก๊กก๊อกแก๊กแก๊ก
ผมว่าเป็นหมื่นหมื่น
เราเดินมาเท่าไหร่เนี่ยหกสิบกิโลเนี่ย
สิบกิโล
ไม่รู้มันสักกี่การกระแทกนี่ไม่รู้เท่าไหร่ผมผมมัน
ทุกก้าว ก้าวละตัก
ทนมาก แล้วก็บอกเลยไม่มีไม่ได้ครับ ไม่มีผมอาจจะหัวเข่าแตกไปนานแล้ว
หมายถึงอะไรครับ
ไม้เท้าเนี่ยครับ
คงจบตั้งแต่วันแรกแล้วฮะการเดินทางถ้าไม่มีนะ
สุดยอด ทั้งๆที่มันแบบว่ายืดหดได้แต่ว่าผมว่าระบบล็อกมันดีมากนะ
ดีฮะ
ผมกระแทกอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน
แล้วก็ผมเนี่ยชอบจิ้มไปในร่องหินงัด
ครับอืม
งัดกระถอนงัดกระถอนมันก็ยังไม่งออะไรก็ดี
ไม่ไม่สึกใช่ไหม
ไม่สึกฮะ
ไม่สึกมันไม่ใช่พระครับ
มันยังไม่ใช่พระ ไอ้นี่ก็ยังเป็นแฉกๆดีจิกดีอยู่เหมือนเดิมฮะ
อ๋อ ครับ แล้วก็ข้อดีครับนอกขี้มูกก็แทะขี้มูกได้
ย่างปลาแทงปลาย่างนะ
ย่างปลาเอาไว้แขวนที่กองน้ำได้
เมื่อเช้า <laughs> ใช่อย่างครับ
ครับ
กบ
อันนี้ต้องเซ็นเซอร์แล้ว
ดีครับไม้พยุงชีวิต
ดีครับ ไม่ทีต้องเมา
ครับต้องมี
ก็เป็นไงเป้หนักขึ้นทุกวันเหรอ
หนักขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ทำไม
เฮ้ยมีแต่ของน้อยลงนะ
ก็สามวันที่ผ่านมานะฮะก็ก็ทนอยู่กับเขานะฮะทนมันไปเรื่อยๆนะฮะพอเริ่มต้นที่วันที่สี่เนี่ยมีความรู้สึกว่า ง่ายและปลดปล่อยขึ้น เพราะว่า เมื่อเราหนีอะไรมันไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องอยู่กับมัน
นี่หมายถึงเพื่อนหรือหมายถึงอะไร
ที่บ้านครับผมนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เดินแล้วมีความสุขมากขนาดว่าเราเอ่อเดินมา หก กิโลแล้วยังสบายๆเลยคิดว่าวันนี้นะฮะ ยี่สิบสี่ กิโลสบายครับนะฮะ
ว่าทางยาวไกลพี่ สัญลักษณ์แห่งความหวังครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งกิโลเราจะมีเบอร์เกอร์เนื้อกวางเรนเดียร์ ชุ่มฉ่ำ โค้กเย็นๆเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับ นักเดินทาง ที่เดินมา ครึ่งวันแล้ว นะครับผมน่าจะเป็นอาหารกวางที่อร่อยที่สุดในโลก มื้อหนึ่งเลย
เย้ เช้านี้เดินมาเกือบสิบกิโลแล้ว
อืมเก้ากิโล
เก้ากิโล พี่แต้มทางนี้ละค่ะ นี่เลยพี่
ไม่มีมีปูร้องด้วยเหรอ
ใช่
ที่นั่ง senior
Senior ที่นั่ง senior ตรงจุดนี้นะคะ ก่อนที่จะถึง checkpoint เนี่ย เขาจะมีซุ้มขายอาหาร อ่า มีเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ ก็คือเรนเดียร์ผัดนี่แหละ
เนื้อกวางเรนเดียร์
นั่นแหละ กับโค้กหนึ่งกระป๋อง ร้อยห้าสิบ โครน ประมาณ หกร้อย บาท แต่ณจุดจุดนี้นะคะ คิดว่าทุกคนคงกิน <laughs> อ่ะตอนนี้แบบว่า เมื่อวานท้อกับหินนะ วันนี้ ท้อกับลมมากเลยอ่ะ ลมแรงมาก
แต่ละวันจะมีอุปสรรคไม่เหมือนกันนะ
เออ แต่ละวันจะเจออะไรที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างวันนี้ลมแรงแรงจริงอ่ะ คนแบบตัวใหญ่อย่างไรเนี่ยยังจะปลิวเลยอ่ะ หืมเห็นไหมเนี่ย เห็นลมไหม ลมแรงมากเลย <laughs> ตรงนี้นะคะ เป็นที่ที่เขาผัดเรนเดียร์นะคะ แล้วก็ผัก เตรียมที่จะทำให้เราทานนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตรงนี้เขาก็มีกองไฟให้ มีคนหน้าตาคุ้นๆอยู่นี่คนหนึ่ง <laughs> แล้วก็จุด checkpoint ของเรานะคะ อยู่ด้านบนนู้น กินก่อนค่ะ ค่อยไป
เป็นไงกันบ้าง
นี่ มาแล้วเบอร์เกอร์
รางวัล รางวัล
พลังเบอร์เกอร์
นั่งรอเบอร์เกอร์กันหน้าสลอน
วันนี้แทบวิ่งมา
จุดพักทานอาหารวันนี้ทำเวลาได้สุดๆมากเลย
<laughs> อร่อย <laughs> อันนี้คือจุดหมายปลายทาง ห้าโลเมื่อกี้ มันมีรูปแปะอยู่ตรงสะพานค่ะ บอกว่าอีกห้าโลได้กินอันนี้ ควบเป็นม้าเลย <laughs> ได้กินแล้วอร่อย
ตอนนี้เรามาได้ <laughs> ลองใช้ส้วมเหินไปหากันฮะ <laughs> ส้วมเหมือนจะเขาพูดนนนะฮะ
เจ๋งไงครับ
คือมันเจ๋งขนาดที่ ที่นั่งจะเป็นโฟมนะฮะอุ่นๆ ให้เราลองนั่งมีดอกไม้หอมๆมาไว้ดับกลิ่น แล้วก็ข้างล่างนี้จะเห็น ภูเขา <laughs> ภูเขาหิมะ กับภูเขามัสตาร์ดผสมกันอยู่
พี่แตมจะไปดูเหรอครับ พี่แตมจะไปดูเหรอครับ
แน่นอนโอ้โหพลาดได้ไง
ไปชมวิว
ไป checkpoint ก่อน checkpoint
ระวังแน่นเกินไปนะพี่
เราควรจะ
ระวังอย่าแน่นเกินไปด้วย
เข้าส้วมที่สูงที่สุด ในชีวิต
ผมเท้าม่วงไปรอบนึงแล้ว
เมื่อกี้เหรอ
ฮะ
มันเป็นห้องน้ำเหินเวหาค่ะ คือปกติเนี่ย ทุก station ที่มีห้องน้ำเนี่ย พอเปิดไปตรงที่
ภูเขาอ่ะ
จัดการเวลาเออ มันจะมืดหมดในห้องที่นี่สว่าง
อืม สว่างภูเขามัสตาร์ด
ถึงแล้วเวลานั่งนะมันจะมีลมตีขึ้นมาเย็นก้น
เฮ้ย
แล้วมันมีมันมีแมงวันตัวเท่าข้อนิ้วก้อยเนี่ย
สว่าง
เป็น top topping topping
อันนี้อันนี้เดียอันนี้สถานีอะไรนะ checkpoint
สถานีอะไรวะ คาเลส
ชื่อว่า
คาเลสอะไรอะ
อเลสเจอร์อเลสเจอร์ป่ะ
คาเลสเจอ
อ่านว่าอะไร
เป็นสถานีที่ห้าใช่ไหม
สถานีที่ห้าครับ
อะไรอะไรสตอรี่
แต่มันเป็น
ก่อนสถานีก่อน checkpoint สุดท้าย
อาเลสซิโอเล่
ก่อนจะวันสุดท้ายแต่เป็นห้องน้ำที่ดีมากนะฮะ
อีกสิบแปด อีกสิบแปดโลถึง checkpoint สุดท้าย
เราก็มาฟินกลางอากาศกัน
เราก็จะมีภูเขามัสตาร์ดอยู่ที่นี่
ตัดใจไปจากเบอร์เกอร์เลย
ตัดใจแล้ว ต้องไปต่อ
กินไม้หอม
ตอนนี้นะคะหลังจากเราแวะทานข้าวกลางวันกันนะคะ แล้วก็ checkpoint เรียบร้อย เรากำลังออกเดินทางต่อไปอีกประมาณสักสิบสามกิโลค่ะ ก็จะหยุดพักสำหรับวันนี้ แล้วก็เหลือพรุ่งนี้อีกประมาณยี่สิบกว่ากิโลก็จะถึงแล้วค่ะ ตรงจุดที่เดินนี่สวยมากนะคะ มีเรือเข้ามาถึงด้วยตรงนี้ ไหนน้องป้านอธิบายซิตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
จุด checkpoint ครับ
อ้าว
ชื่อว่าออเลซิโอเร
เออ
แต่ว่าภูเขาเนี่ย เป็นภูเขาที่สวยที่สุดในในโลกจุดหนึ่ง แต่ผมจำชื่อไม่ได้
แล้วว่าแต่หนู นี่ก็จำอะไรไม่ได้เหมือนกันอะ